สวัสดีครับอาจารย์สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำ2 to 1 multiplexer โดยใช้ NOR gate นะฮะ ก็สำหรับหลักการก็คือถ้าเกิดว่า x เป็น 0 ก็จะเลือกข้อมูล i 0เป็นหลัก แต่ i 1ก็จะไม่มีผล แต่ถ้าเกิดว่าเลือก s เป็น 1 เป็นหลัก i 1ก็จะมีผล แต่ว่า i 0ก็จะไม่มีผลนะฮะ แล้วเราก็จะใช้ NOR gate ตัวนี้เป็น NOT gate เพราะว่าเราต้องการใช้ NOR gate ให้ครบ 4 ไปเลยจะได้ใช้ IC ได้คุ้มๆนะฮะ แล้วเราก็จะเอาสิ่งนี้ไป implement ใน Tinkercad โดยหลักการก็เหมือนเดิมเลยก็คือ i 0เนี่ย เราก็จะเอาไป NOR กับ i 1ขอโทษไป NOR กับ s ได้เลยฮะ แล้วก็ i 1เนี่ย ก็ไป NOR กับ not s ซึ่งไอตัว not s เนี่ย เราก็เอามาจากการที่เราเอา s เนี่ยไป NOR กับไอตัว ground นะฮะ s 0โวลต์แล้วเราก็จะได้not s มา เสร็จปุ๊บเราก็เอา output ทั้งสองเนี่ยไป NOR กันอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอาออกมาที่ output ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลงกาว เราก็จะลอง start simulation ดูสำหรับอันนี้ถ้าเกิดว่า s เป็น high แสดงว่ามันจะเลือก i 1เป็นหลัก แต่ว่ามันจะไม่เลือก i 0แต่ถ้าเกิดว่า s เป็น low มันก็จะไม่เลือก i 1แต่มันจะเลือก i 0แทน ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ